ตอนนี้เราอยู่ที่เรณูนคร ใครคะนี่ครับผม
โบเก้ค่ะ สวัสดีค่ะพบกับช่อง BOKEH TV นะคะ วันนี้เราอยู่ที่เรนูค่ะ
เรณูนคร อยู่กับใครคะเดินไปสิเห็นใคร
พี่
ใครคะ พี่ไอ้ใหญ่ค่ะดิใคร
ไอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ไอเหรอคะแล้วอีกใครคนหนึ่งคะไปไหนคะ
อุ่น
พี่อุ่นเนี่ยสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะโอ้วันนี้ทำไมมาถึงสามสาวเลยครับเห็นบอกว่าพี่ไอมีน้องค่ะลูกค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใช่ไหมพี่ไอมีน้องค่ะ
ใช่
จะให้หนูเล่นด้วยค่ะหนูอยากเล่นกับน้องไหม
คืออะไรอ่ะ
น้องไงมีน้องไง มีน้องไงมีเหมือนน้องสาวอะไรเงี้ยมาเล่นค่ะ นะคะเอาพี่ไอมาเอามาเร็วๆเอามาเร็วๆเอามานั่งรอตรงนี้หนูมานั่งรอตรงนี้เร็ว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 ตื่นเต้นเอามาเลยครับพี่ไออุ้ยทำไมเสียงอะไรอ่ะอุ้ยอะไรนะ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ไอมาสิพี่ไอมานั่งเล่นกับน้องเร็วนั่งเร็วนั่งลง คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะเอาเสียงอะไรน่ะ
ไก่
เป็นของเล่นคนจนเหรอคะลูกหรือเป็นของเล่นชาวบ้านนั่นนะเอาเลยพี่ไอเอาออกมาทีละตัวค่ะ
พี่อุ่น ไปไหนอ่ะ
พี่ไอมา อันนั้นพี่อุ่นไปทำอะไรอยู่ข้างบนนะลูก นะโอ้โห
โอ้พี่อุ่นกลัวไก่จิกหรือเปล่าจริงอ่ะ มันจิกได้แล้วเหรอนิดเดียว
ตัวที่ใครกี่ตัวลูกกี่ตัว
3 ตัว
มีสามตัวอันนี้คือของเล่นหรือว่าเป็นน้องของพี่ไอนะครับใช่ไหมพี่ไอ ใครเอามาให้ลูกใครมาให้
ปู่
คุณปู่เหรอ คุณปู่เสกคาถามาให้เหรอคะลูกเอามาจากไหน
เราไก่มั้ง
เอามาจากเล้าไก่แล้วแม่เขาอยู่ไหน
ไม่รู้
ฮะ
เอา
เอาเป็นไก่กำพร้าเหรอคะ หรือเปล่า เอาพี่ไอได้มาวันไหนคะลูก
วันนี้
วันนี้เหรอคะแล้วพี่ไอเล่นยังไงลูกพี่ไอยังไงสาธิตสิ
มันแบบนี้
เล่นอย่างนี้ค่ะมีชื่อหรือยังลูกวันนี้มีชื่อหรือยัง
ไข่ต้มไหม
เอาจะตั้งชื่อว่าไงลูกตัวนี้ชื่ออะไรยกขึ้นมาสิลูกยกขึ้นมา
ไข่ต้ม
น้องไข่ต้มตัวแรกนะครับตัวหนึ่งสิวางลงไปลูกไข่ต้มอ่ะตัวที่สองครับชื่ออะไร
อ่ะพี่อุ่นตั้งชื่อ
พี่อุ่นตั้งชื่อโบเก้ก็ตั้งชื่อหนึ่งนะคะพี่อุ่นเอาตัวไหน
อันนี้ของโบเก้นะ
พี่อุ่นสีนี่สีน้ำตาลพี่อุ่นเอาสีอะไรอันนี้ชื่ออะไรเอาสิครับ
ชื่อไอศครีม
ไอศครีมโอ้ชื่อน่ารักมากเลยอ่ะโบเก้ทำแบบพี่อุ่นสิแบบครั้งแรกที่โบเก้จับไก่
เบาๆนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโบเก้ทำไมทำหน้าตาแบบนี้คะเดี๋ยวเอาทำให้น้องอะไรแบมือสิแบมือแบมือ
อันนี้ เดินมา
หน้าตาหน้าตาหน้าตา ทำไมลูกอันนี้ชื่ออะไรลูกชื่ออะไร
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่อะไรมันสีดำไม่จะ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่เน่าเหรอ
น้องสตรอเบอรี่เหรอคะ
ไม่
น้องสตรอเบอรี่หน้าวีอุ่นบอกโอ้เป็นไงลูกตื่นเต้นไหม เป็นไงอ่ะเป็นไงความรู้สึกไงตอนนี้เขาจับ
เอ
ลูกไก่เป็นไงคะ
อ
ทำไมทำหน้าตาแบบนั้นลูก
จะตก
หนูเคยจับไหมในชีวิตหนู
มา
ไม่เคยเลยลูกไม่เคย
อารมณ์กัน
มือข้างหนึ่งหายไปไหนครับเป็นมือกุดเหรอครับอะไรเซลอะไรครับโอ้ยพูดภาษาอังกฤษเหรอครับลูก โอ้ย แปลว่าอะไรแปลฟังหน่อยพี่อุ่นพูดภาษาอังกฤษเมื่อกี้ค่ะ
สาม
คุณพ่อคิดว่านะ ที่คุณปู่ดึงออกมาทำไมรู้ไหมคะ
จิกมือ
คุณพ่อเดาออก เพราะว่าตอนนี้แม่ไก่กำลังฟักลูกอยู่ ฟักลูกคราวนี้มันฟักออกมา3ตัวลูก แต่มันยังมีพี่น้องที่ยังไม่ฟักอยู่ คุณปู่ก็เลยดึงออกมาก่อนเพราะอะไรครับถ้าเอาทิ้งไว้อยู่ในคอกแม่มันแม่มันจะทับ
ตาย
แล้วก็ตายใช่ไหมลูกแต่คราวนี้ก็คือคุณปู่ก็เลยรอให้มันฟักออกเยอะๆเมื่อฟักออกเยอะๆแม่ก็จะออกจากรังใช่ไหมลูก3ตัวนี้ก็จะกลับไปหาคุณแม่เขาเองเอา5 4 3ชื่อว่า
ไข่ต้ม
5 4 3ชื่อว่า
ไอศครีม
5 4 3 ชื่อว่า
สตรอเบอรี่
5 4 3ชื่อว่า
โอเค
5 4 3ชื่อว่า
แม่บุ๋ม
อ้วย5 4 3ชื่อว่าอะไรลูก
ไอ
ชื่ออะไรคะ
พี่อุ่นค่ะ
โอเค อ่ะ ให้ทุกคนนะคะจับลูกไก่ของใครของมันขึ้นไปนุขยับไปตรงนั้นค่ะขยับไปข้างพี่อุ่นนะ
ข้างๆพี่อุ่น
ขยับไปข้างพี่อุ่นค่ะแล้วหันหน้าหาคุณพ่อ
จับได้ไหม
ให้โบเก้จับเองค่ะพ่ออยากดูหนูเฉยๆดวงเจ้าของช่องโบเก้ที่จับขึ้นมาลูกอุ้มกอดขึ้น
จับยังไงอ่ะ
กำเลยค่ะแล้วก็แบใส่มือค่ะ
อ้าวทำไมชอบกระโดดออกจัง
ให้หนูฝึก
อย่าจับแน่นเกินนะ
กำเฉยๆลูกเหมือนพี่อุ่นนะพี่อุ่นครับพี่อุ่นสาธิตน้องโบเก้หน่อยเอาวางลูกไก่เห็นจับอย่างนี้หน่อยเห็นไหมฮะจับแน่นๆนี่เห็นไหมลูกน่านเห็นไหมกอดขึ้นมาปุ๊บแล้วก็วางใส่มือโบเก้เลยสิลูก
นี่อย่างนี้
ทำเป็นอุ้งมืออ่ะอุ้งมือใช่
นี่ค่ะนี่ค่ะอุ้งมือแล้วก็กอดขึ้นมาทีนี้ก็ประคองช้าๆโบเก้ลองดูเร็วเอาลุง
พี่เขาทำอย่างเงี้ยเดี๋ยวลูกไก่ก็จะตก
สองมือสองมือกอดขึ้นมาสองมือเลยกอดขึ้นมาสองมือ
อย่าจับแรงนะ
ผมว่าเราไม่รู้นะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเพราะอยากเห็นหนูตรงนั้นค่ะโอ้หนูตื่นเต้นมากเลยครับ
อย่าจับแรงนะ
คือน้องโบเก้ไม่เคยจับนะพี่ไอ
หนูกลัว
คุณไงไม่กลัวไม่กลัวอ่ะลูกใจกล้าลูก
พี่อุ่นพี่ไอก็จับได้
จับมือข้างนี้ก็ช้อนมา ก็ใส่
ทำเลยเหมือนพี่อุ่นพี่ไอเห็นเปล่า
เลยลูก ช้อนเลยค่ะ
หนูกลัว
ไม่เป็นไรได้อยู่
ทำแบบนี้โบเก้เนี่ย
นั่นเห็นไหมก็ช้อนเข้ามาเลยมันไม่จิกหนูค่ะลูกเจี๊ยบไม่จิกหนูเชื่อคุณพ่อครับผม
จิกแต่ก็ไม่เจ็บอ่ะ
ไม่เจ็บหรอกค่ะเออค่ะเห็นไหมคะเอาหนูจะได้กล้าไงลูกทำอะไรก็กล้าอะไรเอาเร็วเร็วเร็ว
มีนก
เวลาผ่านไป1 ชั่วโมงนะครับผมยังไม่ไปไหนอยู่เลยครับ
ยังไม่ถึงไหนเลย
ยังไม่ถึงไหนเลย1 ชั่วโมงเอาไปเอาจับ
เอากล้า
ขอจับ
ขึ้นมาเร็ว
แล้วกล้าแล้ว
หน่อย
จับเลยจับเลยอ้าวบอกแล้วบอกแล้ว
พี่อุ่นพี่ไอกล้า
จับขึ้นมาทั้งตัวเลย
สตรอเบอรี่ขอจับหน่อยนะครับมือข้างนี้ก็กางสิลูก
นี่ไงอย่างเงี้ย
มือข้างนี้ก็จับขึ้นมานี่แบมือนี้รอ
อย่างนี้
แบข้างหนึ่งรอข้างหนึ่งก็จับใส่
แล้วก็อย่างนี้
จับเลยครับปึ๊บปึ๊บขึ้นมาเลย
เอาไปใกล้ๆก็ได้
กอดเลยลูกกอดเลยเอาเลยค่ะไม่ต้องกลัวลูกหนูก็เก่งค่ะต้องเก่ง
เอาวางใส่มือ
กอดเลยกอดเลยลูกกอดเลยกอด
ห้ามจับแน่นใช่ไหม
เขา เนี่ยกอดเขาเลยกอดทั้งตัวเลยลูกกอดทั้งตัวเลย กอดทั้งตัวเลยลูกไม่ต้องกลัวพี่อุ่นพี่ยังทำได้เลยกอดทั้งตัวเอาค่ะ นั่นไงระวางใส่มือน้องสิ ก็แค่นี้อ่ะพี่อุ่นเอาออกให้น้องเอามือออกเอาวางที่เดิม โอเคจับเองคราวนี้ค่ะครั้งเดียวแล้วนี่เราจะปิดคลิปแล้วครับ
จับทั้งตัวเลย จับทั้งตัวเลย
กอดเลยลูกกอดเขาเรียกมือกอดลูกมือกอดวางใส่
จับทั้งตัวเลย โบเก้
วางใส่มือสิ
ทำไมเป็นแบบนี้
โอ้
ทำไมมันตัว
ก็ไม่เห็นในลูกจับ
โบเก้จับทั้งตัวแบบนี้
กอดเลยลูกกอดเอาลูกอุ้มเอานะลูกกอดเอา
เหมือนหนูเอามือกำอะไรสักอย่างแต่ว่าไม่ใช่กำแบบบีบนะ
อ้าวแบมือรอแบมือรอแบมือซ้ายรอสิคะลูกแบมือทางนี้
จับหน่อยจับหน่อยบอกเขา
ก็วางใส่มืออ่ะ
เอาเร็วๆเขาบอกทำอะไรฉันเนี่ยเขาว่า
กอดลูกขออุ้มหน่อยนะคะ โอเค
จะหยิบแรงหยิบ
จะหยิบแล้ว
โบเก้ เอาทั้งตัวเลยแต่ว่าอย่าแดง
กอดแล้วลูก คุณพ่อเริ่มสงสารสตรอเบอรี่แล้วค่ะตอนนี้ เอามือข้างนั้นมาลองรับสิลูกเอาใส่มือทุกคนใส่มือเอา5
นี่
4 3 2ใส่มือใส่อุ้งมือพร้อมกัน เก่งมากขันมา หน้ากล้อง ตื่นเต้นมากโอเคขออนุญาตคุณพ่อขออนุญาตปิดคลิปนะฮะเป็นน้องของเด็กๆแบบชาวบ้านนะแต่มันเป็นการเรียนรู้นะลูกเนาะมันคือสิ่งมีชีวิตนะครับเราไม่ได้มาทรมานใช่ไหมลูกเอามาเพื่อที่จะ
นี่ หวัดดี
ให้ คุณแม่รอฟักลูกๆเพื่อนๆออกแล้วก็เขาจะส่งคืนคุณแม่นะครับผมโอเคครับผมขอบคุณทุกคนนะครับเอาอะไรบอกกี้โยนน้องสตรอเบอรี่ลงทำไม
แม่ผมเหรอ
ดูเขากลัวหนูมากกว่านะลูกโอเคขอบคุณครับที่ติดตามรับชมคลิปปิดช่องหน่อยฮันมาตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม <laughs> ปิดคลิปเพราะอะไรคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ช่อง BOKEH TV ด้วยค่ะบ๊ายบาย
คลิปนี้ทำอะไร
จับไก่
อุ้ม น้องไก่
ไก่
ชื่อน้องว่าอะไร
เนี่ยสตรอเบอรี่
โอเคสนุกไหมตื่นเต้นไหมไหนขอดูหัวใจสิโอ้โห หัวใจเต้นตุ๊บๆเลยครับผมบ๊ายบายพี่อุ่นแม่บ๊ายบายสวัสดีครับ